องุ่นบ้านจักรนารายณ์สวัสดีครับ แจ็คมาวันนี้ เพื่อที่จะทำการดึงดอกครับ นะครับ หลังพรุนนิ่ง ครบสัปดาห์นะครับ ดอกก็เริ่มตีกรวย ให้เรามาทำการพ่นสารดึงดอกครับ เป็นปุ๋ยเกร็ด เวสโก้ ปุ๋ยเกร็ดเวสโก้นะครับ 15 30 15 TE ครับ เพื่อห้ามดอกเนี่ย กลายไปเป็นยอดและหนวด ครับ ก็ปริมาณในการใช้งานก็ 50 กรัมนะครับ ผสมน้ำ10 ลิตร ครับ 3 ครั้ง นะครับ ห่างกันทุก 3 วัน อย่างแจ็ควันนี้ก็ลงบันทึกครั้งที่ 1 นะครับ วันที่ 10 กันยายน 2568 ครับ ก็ มาพบกันสั้นๆ แต่สำคัญมาก นะครับ ก็เป็นเรื่องของการดึงดอก ก็ขอบคุณที่รับชมครับ องุ่นบ้านจักรนารายณ์ สวัสดีครับ